จริงจังอ่ะ
หัวเคลียร์ นั่นแหละ โอ้โหอย่าหลายจังหวะ
โอ้ชี้หน้า <laughs> ฉันใส่ชี้หน้า
ฮะไม่ชี้
ชี้ด้วย ตะกี้เขาชี้เนี่ยเหรอประมาณว่าเล่นแรงเลยนี่ว่ะ เครื่องบินมันขึ้นลงตลอดเลย เอารถไฟนี่ว่ะ จานเนาะจานเนาะจานเนาะ จู
ไก่ล็อกหัวแล้วตะไก่
จูจีจูจี
ผมว่ามั่วแล้วอ่ะ
มั่วแล้วเห็นไหมมั่วแล้ว
มั่วแล้ว
กระโดดแย้งแย้งอย่างเดียวเลย
เออเหมือนจะเตะคนแล้วเนี่ย
เอาลองพูดดังๆที่ให้ได้ยินอย่างนั้นนั่นแหละ
ไม่พูดพูดพูดเข้านี่เลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เออ
เอ้ยเตะเตะคนแล้วนี่หว่าเนี่ยมั่ว
ได้เป็นหลักฐานไว้ กระโดดแย้งแย้ง
ไปแล้ว
ว่ะ
จะเตะก้านคอเขาอย่างเดียวเลยอะ
นั่นแหละ
เออ
อาจารย์อนันต์รออยู่
นี่จานเต๋าโมโหอะเห็นไหม
เล่นง่ายๆพี่น้อย นั่นแหละ แต่นิสัยว่าไงเออ
อืม
ไปกินแดนให้ดิให้ดิเออ
ชึบโอ้โหสุดยอดอะ
นั่นแหละ
ไม่เสียเปรียบแล้ว
ไม่เป็นไรดีไปดิดีไป
โอ้โหท่าเล่นเยอะ
กล้าเล่นตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวโฉกนั่นแหละ
เอ้ย
ยิง
นั่นแหละ
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้มันหมดแรงตั้งแต่วิ่งมาเนี่ยมันเหนื่อยนะ
ลูกนี้เตะใต้ลูก เตะลูกลูกมันนั่นเลยเตะใต้ลูก
จานนั้น
แทนพี่น้อยเหรอ
แทนพี่น้อยเลทเลทสูงนะเปลี่ยนไปลงมาได้เป็นเป็น พี่ไก่ออกออกขวา
ตกลงตาไก่นี่แกอยู่ตำแหน่ง
แกได้หมดสลับ
โรเทต
rotate rotation
rotate rotate
อ๋อจะพี่ไก่ขึ้นปีกแล้วให้จานนิสัยลง
อ๋อเติมเหรอ พี่
ยืนสามไง
พี่ไก่เขามีใบเหลืองอยู่ด้วยมั้งเอาไปเล่นเป็นตัวลุกจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียบมาก
ใช่ อ๋อให้ให้จานนี้ให้จานสมใจมาเป็นแบ็ค
เฮ้ย
โอเคถูกต้อง
พี่ไก่เล่นตัวขวาแทนพี่ยอดอ่ะ
ไก่เล่นปีก
อืมแทนพี่ยอดไง
นั่นแหละ
เอ้ยเข้า
โอ้ย
แรงเยอะแรงเยอะ
ต้อง
แรงเยอะแรงเยอะ
ต้องพาไปชักว่าวแล้วมั้งนี่
เอ้ย
เพื่อนอยู่เสาหนึ่งแกเปิดไปเสาสอง
พอแล้วพอแล้วโอ้ ดูดูอยากจะเดินเข้าไปอีกจะเดินเข้าไปอีก
เปิดเลยเต๋าเปิดดิ
เปิดข้ามมา
เปิดดิ
เปิดข้ามมาได้แน่นอน
นั่นแหละเฮ้ย
โอ้
ออก
ยิงเลยวะ
ยิงเองเลยนี่หว่า
เฮีย
น่าจะเปิดแล้วน่าจะผิดเหลี่ยม
เปิดเนี่ยตรงตะไก่แม่งโล่งเป็นไร่เลย
ไก่แกเปิดแรงน่าดูเมื่อกี้ต่ำ